สวัสดีครับก็กลับมาพบกับเรื่องราวของสาระบลีชเทพมรณะกันอีกครั้งครับวันนี้ก็จะกลับมาพบกับเรื่องราวของเบลคนสุดท้ายนะครับที่จะมานำเสนอก็คือบอสใหญ่ของเบลก็คือคาริยะจินนั่นเองครับเบลที่แข็งแกร่งที่สุด หากเราเทียบบทบาทของคาริยะจินแล้วก็น่าจะเป็นท่านเขาแรกิราดีๆนั่นเองนะครับก็เป็นคล้ายๆกับผีดูดเลือดอะไรประมาณนั้นครับเรื่องราวของคาริยะนั้นจะเป็นอย่างไรก็ขอหนึ่งไลค์แล้วไปรับชมกันได้เลยครับ คาริยะนั้นเปิดตัวมาตั้งแต่ในสมัยที่เขานั้นยังเป็นเด็กครับซึ่งแน่นอนครับว่าเขานั้นเป็นเด็กที่เกิดมาและก็ได้รับผลกระทบจากการทดลองที่รั่วไหลจากโซโดยตี้มายังโลกมนุษย์ครับ เมื่อรันเทาผู้รับผิดชอบโครงการในการทดลองเรื่องของเบลนี้ รับรู้การถือกำเนิดขึ้นของพวกเบลครับรันเทานั้นจึงถูกส่งตัวมายังโลกมนุษย์ครับและในตอนนี้เองครับที่รันเทานั้นได้รวบรวมพวกเบลเนี่ยเข้ามารวมกลุ่มกันซึ่งก็มาอาศัยอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่งครับเป็นชุมชนของเบลที่สงบสุข เพื่อหวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ยจะได้กลับสู่โซนรอยตี้ที่ที่เป็นรากฐานของพลังของเขานะครับ ก็ประมาณว่าไปอยู่สักที่หนึ่งในลูคอนนะครับได้อย่างปกติสุขไม่เป็นที่รังเกียจของผู้คน แต่กลับว่าพวกเบลนั้นคือความผิดพลาดที่ต้องถูกกำจัดครับเบลนั้นอาจไม่ได้ส่งผลต่อโซนรอยตี้โดยตรงครับเพราะว่าพวกเขานั้นไม่สามารถเดินทางไปยังโซนรอยตี้ได้แต่เบลนั้นนะครับกินวิญญาณของมนุษย์เพื่อความอยู่รอดเราอาจคิดว่าเบลนั้นกินวิญญาณของมนุษย์ที่ตายไปแล้วก็อาจจะไม่ได้ส่งผลอะไร แต่เราอย่าลืมนะครับว่าวัฏจักรของสามโลกก็คือโลกมนุษย์โซนรอยตี้และก็อูเอกุโดนั้นเป็นวัฏจักรที่ประสานเข้าด้วยกันก็คือการไหลเวียนของวิญญาณ หากวิญญาณของมนุษย์นั้นนะครับที่ต้องตายไปเนี่ยไม่ได้ไหลเวียนสู่โซนรอยตี้กลับถูกพวกเบานั้นกินไปนะครับเป็นจำนวนมากก็อาจทำให้เสียสมดุลของวิญญาณได้นั่นเองครับ เมื่อมติของโซนรอยตี้นั้นได้มีคำสั่งให้กำจัดพวกเบาเนี่ยยมทูตก็ได้บุกมาที่ถ้ำของพวกเบาคาริยะในตอนนั้นก็ยังเป็นเด็กครับซึ่งตอนนั้นคาริยะจะใช้ชื่อว่ายูจีนเคอเรีย เป็นเด็กชายที่มีดวงตากลมโตครับและก็มีผมสีน้ำตาลด้วย ซึ่งคาริยะในตอนเด็กนั้นก็ได้รับการช่วยเหลือจากรันเทาครับจนได้รอดชีวิตมาและรันเทานั้นก็ยังได้มอบอุปกรณ์บางอย่างนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่สามารถควบคุมพลังของดอนได้นั่นเองครับ คาริยะนั้นจึงรอดตายมาได้ครับและก็ได้รวมร่างกับดอนของเขานะครับตั้งแต่ยังเด็กเลยเมื่อเขานั้นรวมร่างกับดอนที่มีชื่อว่าเมสเซอร์รูปร่างของเขาก็จะเปลี่ยนไปครับเขานั้นก็จะมีดวงตาสีแดงและก็มีผมที่กลายเป็นสีขาวด้วย หลังจากนั้นนะครับคาริยะจึงหนีไปพร้อมกับเหล่าดอนจากภาพนี้เราก็จะงงๆหน่อยนะครับว่าเจ้าดอนน่ะมันมีชีวิตอยู่ได้อย่างไรโดยไร้ซึ่งเจ้าของของมันหากเราลองปะติดปะต่อเรื่องราวนะครับก็จะพบว่าหากดอนตายไปแต่เบานั้นก็รอดได้นะก็อย่างเช่นโคงะนะครับที่ดอนของเขานั้นก็ตายไปแต่เขาก็ไม่ได้ตายนะ หรือว่าตัวของเบานะครับผู้ถือกองนั้นตายนะครับ ดอนนั้นก็อาจจะรอดก็เป็นไปได้ครับเพราะว่าดอนนั้นก็เป็นสิ่งมีชีวิตนะครับที่มีความคิดเป็นของตัวเองด้วยก็อาจจะอยู่รอดได้ครับหรือไม่ในตอนนั้นนะครับในภาพนี้เราก็อาจจะเห็นว่ามันเป็นพวกเบานะครับที่ได้รวมร่างเข้ากับดอนก็เป็นไปได้ คาริยะนั้นจะระหกระเหินเป็นอย่างมากครับในวัยเด็กของเขาเนี่ยซึ่งก็จัดว่าลำบากมากครับเพราะว่าในตัวของเขานั้นก็มีแรงดันวิญญาณครับทำให้มันดึงดูดพวก Hollow เข้ามาให้โจมตีเขาและก็พวกพ้องของเขาด้วยซึ่งทำให้พวกพ้องของคาริยะเนี่ยก็ตายไปจำนวนมากครับจนเวลาผ่านล่วงเลยมาถึงช่วงวัยรุ่นครับคาริยะนั้นก็ได้อาศัยอยู่กับพวกพ้องที่เป็นเบาเนี่ยที่เหลือรอดอยู่ก็จะมีอยู่หลายคนด้วยกันครับพวกเขานั้นยังคงคิดที่จะกลับคืนสู่โซนรอยตี้ครับแต่คาริยะนั้นก็ดูเหมือนว่าจะไม่เห็นด้วยครับเพราะว่าโซนรอยตี้นั้นยังไงก็ไม่ได้ต้อนรับพวกเขา เหล่าเบาในตอนนั้นนะครับก็เลยได้เข้าสู้กับควินซี่ครับเมื่อพวกควินซี่นั้นปฏิเสธที่จะช่วยในการเปิดประตูเดินทางไปยังโซนรอยตี้สุดท้ายแล้วพวกยมทูตนั้นก็เข้ามาแทรกแซงครับและก็สังหารพวกเบาเนี่ยตายไปอีกจำนวนมาก คาริยะในตอนนั้นนะครับก็เป็นเบากลุ่มน้อยนะครับที่เหลือรอดอยู่ กลุ่มเบาพวกอื่นๆนั้นก็อาจจะเป็นพวกที่กระจัดกระจายอยู่ครับไม่ได้เข้ามารวมกลุ่มกันเนี่ยก็อาจจะมีชีวิตรอดอยู่ หลังจากนั้นครับคาริยะนั้นก็จะระหกระเหินไปเรื่อยๆครับจนได้เจอกับโยชิโนะครับเบาที่กำลังจะฆ่าตัวตายเพราะว่าสังคมนั้นไม่ยอมรับเธอทั้งคู่นั้นดูเหมือนว่าจะหลงรักกันครับและก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันจนเวลาผ่านล่วงเลยไปหลายปีครับโยชิโนะนั้นจึงได้รับรู้ว่าคาริยะนั้นได้ฆ่ามนุษย์เพื่อดูดวิญญาณของมนุษย์ที่ยังมีชีวิตอยู่เขานั้นกระหายในความแก้แค้นพวกยมทูตอยู่ทั้งคู่นั้นจึงผิดใจกันและก็แยกทางกันในที่สุดครับ คาริยะหลังจากนั้นครับก็ได้เดินหน้าสู่แผนการนะครับในการบุกโซนไรตี้ โดยโยชิโนะนั้นก็หาหนทางในการกัดฝางเขานั่นเองครับ ในช่วงเวลานี้เองครับที่คาริยะนั้นได้เริ่มรวบรวมนะครับพวกเบาเข้ารวมกลุ่มกันซึ่งก็จะมีการปรากฏเหตุการณ์หนึ่งครับที่คาริยะนั้นได้พาเด็กหนุ่มนะครับที่ชื่อว่าเคนเนี่ยไปหาโคงะเพื่อให้เขานั้นช่วยฝึกฝนนะครับในการดำเนินชีวิตของพวกเบา ภายหลังจากที่เคนตายนะครับก็ทำให้คาริยะนั้นดูเหมือนว่าจะเสียใจมากหลังจากนั้นโคงะก็ได้เข้าร่วมติดตามนะครับคาริยะตั้งแต่นั้นมา และก็ยังมีช่วงเหตุการณ์หนึ่งครับที่จะย้อนให้เห็นถึงการที่คาริยะนั้นได้เข้าไปช่วยอิจิโนเซะมากิครับยมทูตที่หลบหนีออกจากโซนรอยตี้ซึ่งเขานั้นก็ได้ระหกระเหินจนผ่านมายังโลกมนุษย์และก็ได้เจอกับคาริยะครับที่ช่วยเหลือเขาไว้ หลังจากนั้นก็ได้เข้ารวมกลุ่มกันในที่สุดครับ เมื่อเข้าสู่เหตุการณ์ปัจจุบันของท้องเรื่องครับคาริยะคือผู้นำของกลุ่มเบาครับที่มีการกินวิญญาณของมนุษย์ที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับเพื่อเพิ่มพลังจนภายหลังนั้นเขาก็ได้สร้างแมลงดูดวิญญาณขึ้นครับเพื่อที่จะเพิ่มพลังของเขาเนี่ยให้มากขึ้น โดยเป้าหมายของคาริยะในตอนนี้ครับก็คือการบุกทำลายเซเลเทนะครับศูนย์กลางของยมทูตและมีความหวังครับเมื่อได้เจอกับควินซี่นะครับก็คืออิจิดะอุเรียวเนี่ยที่ปรากฏตัวออกมา คนที่อาจจะช่วยเขาในการเปิดประตูเดินทางไปยังโซนรอยตี้ได้ ผลก็คือคาริยะนั้นสามารถสร้างประตูเดินทางและก็ไปยังโซนรอยตี้ได้นะครับโดยความร่วมมือของอิจิดะ อิจิดะอุเรียวนั้นช่วยเหลือคาริยะก็อาจจะเห็นว่าหากไปสู้กันที่โซนรอยตี้เนี่ยก็สามารถเรียกพลังออกมาได้มากกว่าก็จะสามารถจัดการกับคู่ต่อสู้เนี่ยได้ดีกว่านั่นเอง นิดนึงครับก่อนมายังโซนรอยตี้นั้นก็ลืมพูดไปนะครับว่าคาริยะนั้นก็ได้ต่อสู้กับอิจิโกะด้วยครับซึ่งในตอนนั้นครับอิจิโกะก็ยังมีพลังไม่เต็มที่ครับถึงแม้ว่าเขานั้นจะสามารถใช้บังไคได้แล้วแต่ก็ก็ยังไม่สามารถที่จะแข็งแกร่งพอที่จะหยุดคาริยะได้นั่นเองครับ เมื่อมาถึงโซนโรยตี้ครับพวกเบลนั้นก็เหมือนว่าจะสามารถใช้วัตถุหรือสิ่งของต่างๆของโซนโรยตี้เนี่ยมาเป็นอนุวิญญาณนะครับสามารถเพิ่มพลังได้ คาริยะนั้นก็ได้รวบรวมเหล่าหัวโจกนะครับพวกที่อยู่ในลูคอนครับให้ก่อกบฏกับเซเลเทนะครับเพื่อที่จะสามารถเปิดประตูเข้าสู่เซเลเทด้านในได้ครับ จนในสุดท้ายก็สามารถบุกเข้าถึงศูนย์กลางของเซเลเทได้นั่นเองครับคาริยะนั้นก็ได้สู้กับอิจิโกะและก็เบียกุยะด้วยครับการต่อสู้กับเบียกุยะนั้นก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้รู้ผลนะครับเพราะว่าอิจิโกะนั้นเข้ามากัดขวางในการต่อสู้ก่อนครับหลังจากนั้นคาริยะก็จะแยกย้ายกันไปบ้างครับไม่ได้ต่อสู้เอาจริงครับเพราะว่าคาริยะนั้นก็อาจจะรู้นะครับว่าพวกเขานั้นก็อาจจะมีฝีมือที่เก่งเกินไป จึงต้องหาเครื่องทุ่นแรงครับก็คือตราล้างโลกวัตถุอันตรายครับคล้ายกับผนึกที่มีอยู่มากมายในโซนโรยตี้ตราล้างโลกนี้ถือเป็นเหมือนกับแหล่งพลังงานอันมหาศาลครับ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่ามันสร้างขึ้นมาทำไมเนี่ยทั้งที่มันก็อันตรายมากๆนะคาริยะนั้นได้บุกไปที่หน่วยที่สิบสองครับในห้องทดลองที่เคยเป็นห้องทดลองในการสร้างเบลในสมัยก่อนครับ ซึ่งที่นี่นั้นก็มีแหล่งพลังงานนะครับ ก็คือตราล้างโลกเนี่ยอยู่หนึ่งจุดครับทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าพวกเบลนั้นเกิดจากการทดลองที่มีรากฐานมาจากพลังของตราล้างโลกอันนี้ครับเป็นองค์ประกอบคาริยะนั้นจึงสามารถดูดพลังของตราล้างโลกนั้นเข้ามาในตัวของเขาได้นั่นเองครับ เป้าหมายของคายะนั้นก็คือการจุดชนวนนะครับของตราล้างโลกนี้ที่มีอยู่มากมายทั่วเซเรเทนะครับก็มีอยู่หลายร้อยจุดมากหากมันระเบิดขึ้นหนึ่งจุดนั้นก็อาจจะไม่ได้มีความรุนแรงหรือส่งผลกระทบอะไรมากนักแต่หากว่ามันจุดชนวนหนึ่งจุดนะครับและก็จะมีการระเบิดเป็นลูกโซ่นั้นการระเบิดที่พร้อมกันนั้นก็จะทำลายเซเรเทนะครับและก็โซนโรตี้เนี่ยก็อาจจะพังพินาศไปได้เลยครับ เมื่อคาริยะนั้นนะครับดูดตราล้างโลกเนี่ยมาหนึ่งจุดแล้วก็สามารถทำให้เขานั้นนะครับสัมผัสได้ถึงที่ตั้งของจุดอื่นๆได้นั่นเองครับ แน่นอนครับว่าสุดท้ายแล้วคาริยะนั้นก็ไม่สามารถที่จะทำตามแผนการของเขาได้นั่นเองครับในการที่จะปลดปล่อยและก็ทำลายตราล้างโลกนี้ให้มันทำลายเซเรเทให้สิ้นซากเพราะอิจิโกะนั้นได้เข้ามากัดขวางเอาไว้และก็มีเบียกุยะที่คอยสนับสนุนอยู่ด้วย อิจิโกะนั้นนะครับเมื่อมาถึงโซโรตี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะสามารถใช้บังไคได้และก็มีความแข็งแกร่งนะครับเกือบจะเต็มร้อยแล้ว คายะนั้นได้เข้าต่อสู้และก็ใช้พลังของดอนของเขานะครับที่ผสานเข้ากับตัวของเขาเองซึ่งดอนของเขานั้นมีชื่อว่าเมสเซอร์ ความสามารถที่ปรากฏก็คือจะเป็นความสามารถในการควบคุมลมได้ครับสามารถใช้ลมนั้นเป็นพลังในการโจมตีครับเป็นพายุในการหมุนโจมตีหรือกักขังคู่ต่อสู้ก็ได้หรือว่าใช้เป็นเกราะป้องกันก็ได้และยังสามารถสร้างเป็นดาบครับที่เชื่อมติดกับมือของเขาซึ่งก็เป็นดาบที่มีประจุลมที่แข็งแกร่งครับสามารถใช้ฟาดฟันและก็ปะทะดาบกันได้ ซึ่งยังไม่พอแค่นั้นครับเขาสามารถใช้ลมที่อยู่ในลักษณะของดาบเนี่ยให้พัดหมุนจนเกิดเป็นประจุสายฟ้าได้ครับซึ่งก็จะเป็นดาบสายฟ้าครับที่สามารถโจมตีและก็มีสายฟ้านั้นออกมาในการโจมตีได้ คาริยะที่รวมร่างกับดอนและก็ดูดพลังของตาล้างโลกมาแล้วหนึ่งจุดก็มีความแข็งแกร่งนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็ต้องแพ้ให้กับ skill ของพระเอกอย่างอิจิโกะนั่นเองครับ จนเขานั้นก็ถูกฆ่าตายไปครับคายะสำหรับผมนั้นก็คือตัวละครที่ดูดีเลยนะครับมี character ที่ดูดีนะดูหล่อเหลาเอาการเลยนะแต่บทของเขานั้นก็ไม่ได้โดดเด่นหรือมีความเก่งอะไรมากเกินไปครับเรื่องราวของคายะที่ผมจะมานำเสนอก็คงมีแต่ประมาณนี้ครับคายะนั้นก็เป็นเหมือนกับบันไดนะครับให้พระเอกนั้นนะครับได้โชว์ skill ก็คงประมาณนั้นเลยครับหากมีเรื่องราวตรงไหนที่ตกหล่นไปเรื่องราวของคายะในวันนี้ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกันมาโดยตลอดครับลาเลยครับขอบคุณครับ